คณาราศีมีนนะครับ ดวงชะตาประจำเดือน กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ เดือนแห่งความรัก ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับว่า ช่วงประมาณกลางกลางเดือน กุมภาพันธ์ น่าจะประมาณวันที่ สิบแปด นะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายไปทับลัคนาราศีมีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วย้ายเนี่ยก็ไม่ได้ย้ายเปล่าๆ ย้ายไปได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่ามหาอุด คือแสงสว่างของดาวศุกร์เนี่ยสว่างมากๆเลย นะครับ นอกจากดาวศุกร์ที่ย้ายไปเป็นมหาอุดแล้วยังไปอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นเกษตราธิบดีที่รออยู่ ก็ไปเข้ากฎเกณฑ์ตามหลักของโหราศาสตร์ชั้นสูงนะครับ หรือโหราศาสตร์พระตาฮินดู ที่เขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยค ได้ปัญจมหาบุรุษโยคทั้งดาวศุกร์และดาวพฤหัสนะครับ นั่นหมายความถึงความสำเร็จความโชคดีนะครับ การติดต่อประสานงานใดๆ มักจะได้รับความสำเร็จอย่างดี อย่ากันนั้นเลยนะครับ ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องระวังอยู่บ้างคือ ศุกร์พฤหัสเนี่ยมันย้ายไปได้ตำแหน่งที่ดีก็จริง แต่มันก็มีดาวที่ไปส่งผลเกี่ยวกับสุขภาพอยู่เหมือนกัน นะครับ ด้วยองศาของดาวที่มาสัมพันธ์กับลัคนานั้น ให้ชาวลัคนาราศีมีนระวังสุขภาพร่างกายในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้า หนึ่งถึงห้า จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายนะครับ หกถึงสิบ ช่วงนี้จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามานะครับ ไปสังเกตดูให้ดี ไม่ว่าเขามารักเราเราไปรักเขา แต่มันก็จะเป็นความหมายของความรักที่แบบโครมครามโครมครามเหมือนกัน แต่เปิดเผยไม่ได้ นะครับ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นการเงินการทองจะดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ติดต่ออะไรก็ได้ผล ติดต่ออะไรก็ได้รับความสำเร็จ ใครที่เป็นฟรีแลนซ์ทำงานในลักษณะเป็นจ็อบๆไป หรือเป็นพวกนายหน้าต่างๆ โอ้ยช่วงนั้นจะหาเงินได้ดีเหลือเกินครับ พอมาถึงวันที่ สิบหก จนถึง ยี่สิบ ช่วงนี้การงานยังดีต่อเนื่อง แต่เนื่องด้วยดาวพุธไปเป็นวินาศระมัดระวังเรื่องการสื่อสารเรื่องการใช้คำพูดนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างตัวบุคคลถึงตัวบุคคลหรือเป็นการสื่อสารทางโซเชียลให้ระมัดระวังเรื่องการเข้าใจผิดในเรื่องของการใช้ภาษาการแสดงออกต่างๆแล้วก็ให้งดการวิพากษ์วิจารณ์ตัวบุคคลนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เช่นไปพูดพาดพิงถึงบุคคลที่สาม นะครับเดี๋ยวอีกคนนึงเราไว้ใจไม่ได้แม่งไปพูดต่ออย่างเงี้ย ทำให้เกิดการเอ่อขุ่นข้องหมองใจกันได้ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องอะไรของคนอื่นก็อย่าไปรับรู้มากต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแก้กันไปนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะมาขอพึ่งพาอาศัยเราแล้วเราเองก็หนักใจนะฮะต้องระวังสิ่งนี้นะครับ พอมาวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนี้ยังดีต่อเนื่องสำหรับชาวลัคนาราศีมีน การงานมีความสำเร็จอย่างมากเป็นความสำเร็จในลักษณะที่เป็นผลแห่งความมั่นคงแสดงว่าการติดต่องานใดๆมาก่อนหน้านี้มันมาได้รับความสำเร็จที่ดีอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกจนถึงสาม เอ่อ ยี่สิบหกจนถึงยี่สิบแปดช่วงนี้ก็ยังดีต่อเนื่องครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นมีให้ใช้ตลอดขอให้สบายใจได้ ชาวมีนจะมีเงินมีทองเข้ามาให้ใช้ตลอดไม่ติดขัดเลยนะครับมีเงินพิส่งพิเศษเข้ามาด้วยซ้ำส่วนเรื่องความรักนะครับไม่ว่าชาวมีนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือชาวมีนที่ยังโสดมีโอกาสไปเจอความรักแบบแอบแอบรักแอบแอบชอบกันนะ เออหรือความรักที่เป็นเรื่องลับๆอะไรอย่างเงี้ยไปดูให้ดีเถอะครับดาวอธิบายความหมายไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจน ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริและไปหลบอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยแม่งมักจะเป็นแบบนี้แหละก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีกับดวงชะตาประจำเดือนมีเอ่อกุมภาพันธ์สองห้าหกหกเดือนแห่งความรักโชคดีครับ